มาแล้วครับมาแล้วครับ มารถอีกหนึ่งคันครับ เป็นAltis 2014 ครับ มีอาการเดินหน้าไม่ได้ครับ ถอยหลังไม่มีแรงครับ ดูนะครับ มาแล้วครับ ดูนี้ก่อน อันนี้ที่เห็นนะครับ เกียร์ CVT นะครับ อันนี้ที่เห็นเป็นเกียร์ CVT 2014 ครับ ดูที่มีเศษไหมมีเศษ ขอเศษหน่อย ขอเศษนะครับ ที่กำลังจะเห็นนะครับ นี่คือเศษสายพานนะครับ เศษสายพานเกียร์ CVT นะครับ ลูกค้าก่อนหน้านี้น่าจะไป flushing มาครับ สีน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไปจากของโตโยต้าค่อนข้างเยอะนะครับ flushing มาแน่นอน 100%ครับ มาดูนะครับ มีเศษ ต้องถอดสมองมาล้างอีกนะครับคันนี้นะครับดูนะครับ มานะครับ ดูนะครับ เรียบร้อยครับเห็นไหมครับ นี่คือสายพานนะครับ สายพานเกียร์ CVT นะครับ โอ้โห เสียดายครับ รถยังใหม่ๆ วิ่งแสนกว่าโลเองนะครับ ครับรู้ไหมครับ โอ้โห ดูเสียดายครับ อันนี้ก็ต้องดูชุดโอลิงชุดอย่างอื่นด้วยนะครับ โอเคนะครับทีมงานอู่ช่างกุ๊กเพชรเกษม63ครับยินดีรับใช้ครับ ซ่อมบำรุงอาทิตย์เฉพาะทางดูแลเฉพาะจุดนะครับ ผมบอกหลาย ๆ ทีนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเกียร์นะครับ ให้เปลี่ยนกรองเกียร์ทุกครั้งและให้ใช้น้ำมันเกียร์ของโตโยต้า เมื่อทำอย่างอื่นนอกเหนือจากนี้ ให้ระวังครับ มีปัญหาขึ้นมาคนที่เจ็บตัวเป็นเรานะครับ เปลี่ยนน้ำมันเกียร์เปลี่ยนน้ำมันเกียร์กรองเกียร์เปิดอ่างเพียงพอแล้วครับ อย่าไปทำอย่างอื่นเพิ่มเติม คนที่เจ็บคนที่จ่ายตังค์เพิ่มคือเราครับ ทีมงานอู่ช่างกุ๊กนะครับเพชรเกษม63ครับยินดีรับใช้ครับ ซ่อมบำรุงอาทิตย์เฉพาะทางดูแลเฉพาะจุดนะครับ มีอะไรให้รับใช้ก็ยินดีและเรียนเชิญนะครับ โอ้ดูครับเห็นไหมครับสายพานเกียร์ CVT ครับ นี่ก็คือลูกปืนครับ อันนี้ก็ชอบหอน โอ้โห โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับ โชคดีนะครับ ทุกท่านครับ